วันนี้เวลา17นาฬิกา12นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระเสรัตนศาสดารามในพระบรมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรในการนี้เสด็จพระราชดำเนินไปด้านหลังฐานชุกชีขึ้นเกยไปยังบุรสบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ถวายพวงมาลัยสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบแล้วทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมอบเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงรงพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเสร็จแล้วทรงวางพระมหาสังไว้ที่เดิมทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัดจากเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงรง ระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเสร็จแล้วทรงคืนพระมหาสังทักษิณาวัตรให้เจ้าพนักงานภูสามาลาทรงรับผ้าขาวจากเจ้าพนักงานภูสามาลาซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเสร็จแล้วทรงรับมงกุฎประจำฤดูฝนจากเจ้าพนักงานภูสามาลาทรงสวมถวายที่พระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาณที่จัดไว้ข้ามฐานชุกกชีทรงหยิบผ้าขาวที่ทรับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏินากรแล้วนั้นชุบพระสุคนในโถแก้วแล้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำเสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปที่ฐานชุกกชี ทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวางบนผานหน้าฐานชุกกชะ c ทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดทเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธารรมศาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสก,การทองทิศท,ที่น่าธรรมาศศิลาเจ้าพนักง,งานภูสามาลาเชิญพระมหาสังเพรน้อยูุนกล้าทูกลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพระมหาสังเพชน้อยแล้วสงที่พระเศียรจากนั้น พระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์กับทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์ที่สงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ข้าราชการที่ไปเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทภายในพระอุโบสถเสร็จแล้วพราหม์เบิกแว่นเวียนเทียนครบสามรอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสก,การแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถ ทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์ที่สงพระพุทธมหามเนรัตนปฏิมากรแก่ราษฎรที่ไปเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท พระพุทธมหามณีรัตนปาิมากรหรือพระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปสําคัญคู่บ้านคู่เมืองพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์จะทรงประกอบพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงในวันเริ่มต้นฤดูเป็นประจําทุกปีโดยพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงมีมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องท่งถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏติมากรสำหรับฤดูร้อนและฤดูฝนก่อนครั้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องส่งสำหรับฤดูหนาวถวายอีกสำรับหนึ่งพระพุทธมหามณีรัตนปฏติมากรจึงทรงเครื่องทรงสามฤดูอันเป็นราชประเพณีที่สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน